กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระต่ายตัวหนึ่ง ถูกทำร้ายจนตาบอด ต้องตกอยู่ในความมืดมิด ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดกลัว จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้ากระต่ายก็ได้ไปพบกับหมาป่าดุร้าย เขี้ยวยาวใหญ่ เจ้ากระต่ายกลัวมาก เจ้ากระต่ายก็เลยวิ่งหนี
ห้อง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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนห้องเดี๋ยวก่อน
เจ้ากระต่ายหนีไปเจอกับเหยี่ยวตัวโต ว้าหิวกระต่ายหิวกระต่าย
เธอเป็นใคร เธอเป็นใคร
นกเหยี่ยวพยายามจะโฉบกินกระต่าย
เฮ้ยอย่านะ
มาให้กินซะดีๆ
อย่านะอย่านะ
มาให้กินซะดีๆ แต่ทันใดนั้น หมาป่าก็มาช่วยเจ้ากระต่ายไว้ อย่าทำฉันเลย อย่าทำฉันเลย
สองคนนี้เอาอยู่แล้วล่ะ
เจ้ากระต่ายก็ได้เรียนรู้ว่า หมาป่าไม่ได้เข้ามาทำร้าย แต่เข้ามาเพราะความรัก เจ้ากระต่ายตัดสินใจเปิดใจอีกครั้ง และทั้งคู่ก็ได้ครองรักกันอย่างมีความสุข ขอบคุณนะ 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 ใจดีจังเลย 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 จบบริบูรณ์
เรานานแล้วไง
ไม่เคยเห็นเมย์ด้านนี้เลยอะแฟนเมย์คนนี้มันทำให้เราได้เห็นด้านที่สว่างที่สุดของเมย์จริงๆ
ฉันรอเธออยู่นะตอนนี้